ช่วง Yamaha Road to the World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ Yamaha ศึกจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกรายการ World Superbike สองพันยี่สิบสาม ผ่านการแข่งขันมาแล้ว แปด จากทั้งหมด สิบสอง สนามในปีนี้ ทัพนักบิด Yamaha Thailand Racing Team ยังคงเจอโจทย์ที่ท้าทายในการแข่งขันแต่ละเรส โดยเฉพาะในสนามล่าสุดที่ออโตโดรมโมส สาธารณรัฐเช็ก ไฮไลท์ในสนามดังกล่าวเกิดขึ้นใน race ที่ สอง ภายใต้สภาพอากาศที่แปรปรวน เมื่อตีอนุภาพซามูล ตัดสินใจวางเดิมพันด้วยการใส่ยาง slick เพื่อหวังไล่อันดับในช่วงท้าย และสามารถขยับขึ้นเป็นผู้นำได้สำเร็จก่อนที่จะพลาดล้ม อย่างไรก็ดี นักบิดไทย สวมบทนักสู้ ยกรถแข่ง วาย แซด เอฟ อาร์ ซิก คู่ใจหมายเลข ห้าสิบเอ็ด กลับมาบิดเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ แปด ได้สำเร็จ นับเป็นผลงานที่ดีที่สุดเทียบเท่าการแข่งขันสนามแรกที่ออสเตรเลีย พร้อมเก็บเพิ่ม แปด คะแนน ขยับขึ้นมามี ยี่สิบสอง แต้ม บนตารางแชมเปี้ยนชิพรุ่นซูเปอร์สปอร์ต
สตาร์ทไปได้แค่ประมาณสองรอบสามรอบแล้วมีฝนตกลงมาผมก็พยายามศึกษาคู่แข่งข้างหน้าก็คือขี่ขี่อยู่กับนักแข่ง top group อยู่แล้วครับก็มีบางคนที่ไม่เข้าไปเปลี่ยนแล้วก็สังเกตในเรื่องของแรงลมอากาศแล้วก็แดดที่กำลังกลับมามันทำให้เราตัดสินใจว่าเราจะไม่เข้าไปเปลี่ยนเพราะว่าอีกสิบรอบยังไงก็แห้งแน่นอนครับก็ยังขี่อยู่ในสนามต่อไปในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับก่อนที่จะล้มก็เหตุการณ์ที่ล้มเพราะว่ามีฝนตกเพิ่มอยู่ใน turn ยี่สิบครับ ประสบการณ์ที่ ต้องเก็บมาเป็นการบ้านครับเราประเมินสถานการณ์ได้แต่เรายัง control ไม่นิ่งพอครับหลังจากนั้นก็ยกรถขึ้นมาขี่ต่อครับโดยสภาพที่แผงคอคดนะครับก็ขี่จนจบ ในอันดับที่แปดนะครับ
ทั้งนี้ศึก World Superbike Championship สองพันยี่สิบสาม สนามต่อไป จะมีขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ กันยายนนี้ ที่แมกนีคูเซอร์กิตประเทศฝรั่งเศส ร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักบิดและทีมแข่งไทยได้ที่แฟนเพจ Yamaha Thailand Racing Team